พี่ขอโทษนะ เรารีบมากเลยอ่ะ เป็นไรเปล่า
ครัวไทยคนไทย แหวะ โคตรเข้าไม่ถึงเลย
อะไรที่ไม่ดีอ่ะ เก็บไว้ในใจบ้างเถอะ ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
นักเรียนทั้งหมดวางกันลง
อ่ะ วันนี้ครูก็มีงานมาให้พวกเธอทำคลิปวิดีโอการทำอาหารมาส่งครูแล้วกันนะทำได้ดี เดี๋ยวครูจะเอาลง YouTube ก็จะได้เป็นการโปรโมทชมรมของพวกเราไปด้วย เดี๋ยวครูขอตัวละ มีธุระต่อ
แล้วจะถ่ายยังไงดีวะ
งานหยาบนะเพื่อนงานเนี้ย อะไรวะเจีย
กูแนะนำให้ปะกันตา เด็กชมรมทำอาหาร ฝีมืออย่างนี้เลยนะเว้
จริงเหรอวะ
ย
มันรักแค่ไหนกันเชียววะ
กันตา คือเพื่อนเรามีเรื่องจะรบกวนอ่ะ ฝากมันด้วยนะ
มีธุระอะไรกับเราเหรอ
เราอยากได้คนมาทำอาหารน่ะ ให้เราถ่ายวิดีโอส่งอาจารย์น่ะ แล้วไอเจียมันก็แนะนำเธอมา แต่ถ้าเธอไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะ
ตกลง
ฮะ
โอเค แต่อาหารที่ทำอ่ะ ต้องเป็นอาหารไทยนะ
ฮะ มาแต่เช้าเลยง่วงจะตายอยู่แล้วเนี่ย
มาสายๆอ่ะ เดี๋ยวตลาดก็วายกันพอดี อ้าวถือ เออ เราเพิ่งนึกได้ว่ามีที่หนึ่งต้องไปอ่ะ
ที่ไหนอะ เธอจะซื้อไปทำอะไรอ่ะ ทอดเหรอ
ไม่เชิงอ่ะ เอาจริงปลาสลิดอ่ะทำได้หลายอย่างเลยนะ ไม่ใช่แค่ทอด
ไม่เห็นจะรู้เลย เพราะว่านอกจากจะเอาไปทอดกินแล้ว มันจะเอาไปทำอะไรได้อีก
กบในกะลาจริงๆ เนี่ย ของดีจังหวัดสมุทรปราการเลยนะ ปลาสลิดแห้งรสดีอ่ะ จัดไหม
นี่
เตโช
อืม
ขอถามอะไรหน่อย
อืม
ทำไม ถึงไม่ชอบอาหารไทยขนาดนั้นนะ
ถ้าเราเล่าแล้วอ่ะ ก็อย่าขำละกัน ก็อาหารไทยทุกเมนูอ่ะมันเผ็ดอ่ะเรากินไม่ได้
ครั้งล่าสุดนี่กินตอนไหนอะ
ประมาณตอนห้าขวบอ่ะ
ฮะ
อืมเพราะหลังจากตอนนั้นอ่ะเราก็ไม่ได้กินอาหารไทยอีกเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นผัดทอดแกงต้มเราก็ไม่ได้กินอีกเลยอ่ะ มันจะทำหน้างงทำไม ไม่ต้องไปสนใจวัยเด็กแล้วหรอกไปถ่ายรูปกัน
อ่ะ ลองชิมดู ค่ะ
โอเคค่ะงานดีมากเลยค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ ครูชมด้วยอ่ะ ขอบคุณนะ
เราก็ขอบคุณกันตาเหมือนกันนะที่ทำให้ความคิดของเราเกี่ยวกับอาหารไทยเปลี่ยนไปที่จริงอ่ะอาหารไทยมันก็อร่อยมากๆเลยนะแต่เป็นเราเองแหละที่ไม่เปิดใจ
อืม